มีเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ คือท่านให้เหมือนกับเครื่องมือหรืออาจจะเรียกว่าแผนที่ก็ได้ค่ะสำหรับให้เราเอ่อประเมินความก้าวหน้าทางจิตใจของตัวเองได้
ครับ
โดยเฉพาะการไปถึงจุดที่เรียกว่าโสดาบัน ซึ่งก็เป็นเหมือนก้าวแรกที่มั่นคงมากๆนะคะ สู่การพ้นทุกข์
ครับ
วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูค่ะว่า คุณสมบัติสำคัญ สาม อย่าง ที่ในพระพุทธวจนะบอกไว้ว่าเป็นตัวชี้วัดภาวะนี้เนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ครับ เป็นหลักการที่เอ่อทำให้เรามองเข้ามาข้างในตัวเองนะครับ ไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไป แต่เป็นการใช้ปัญญาตรวจสอบสภาวะจิตของเราจริง ๆ ว่าเออมันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนแล้ว ซึ่งน่าสนใจมากครับผม
ค่ะ เริ่มที่คุณสมบัติแรกกันเลยนะคะ คือการทำให้ภัยเวรห้าประการสงบระงับ อันนี้ฟังดูเผินๆก็อาจจะเหมือนเป็นเรื่องศีลธรรมพื้นฐานทั่วไป
ครับ
แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนจะชี้ว่ามันลึกกว่านั้นนะคะ การเว้นขาดจาก ห้า อย่างคือฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ แล้วก็ดื่มสุราเมรัยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องไม่ทำชั่ว แต่เหมือนมันส่งผลโดยตรงต่อความสงบในใจเราเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
เหมือนพอเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้วใจก็ต้องมาระแวง หรือแบบร้อนรุ่มกับผลที่จะตามมาอะไรแบบนี้
ใช่ครับคำว่าสงบระงับเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การหลบเลี่ยงผลกรรมภายนอกนะ แต่หมายถึงภายในใจเราเองนะ่ะภัยหรือความกังวลที่เกิดจากการกระทำเหล่านั้น มันสงบลงไปจริงๆ
อ๋อค่ะ
เป็นความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยจากข้างใน ไม่ใช่ความกลัว อันนี้คือฐานสำคัญของความสุขที่แท้จริงตามคำสอนเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือความสงบที่เกิดจากความสะอาดทางพฤติกรรมจริง ๆ แล้วทีนี้อะไรล่ะคะที่จะมาค้ำจุนความสงบนี้ไว้ อันนี้ก็น่าจะนำไปสู่คุณสมบัติที่สองหรือเปล่าคะ คือการประกอบพร้อมด้วยองค์แห่งโสดาบันสี่ประการ
ใช่เลยครับ
หรือที่เรียกว่า โสตาปัตติยังคะสี่อย่างนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ องค์ประกอบ สี่ อย่างหรือโสตาปัตติยังคะสี่ประการนี้ ก็คือ หนึ่ง. ความเลื่อมใสที่หยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า
ค่ะ
สอง. ความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรม สาม. ความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ แล้วก็ สี่. การมีศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ หรือเป็นที่สรรเสริญนะครับ
อือฮึ
คำว่าไม่หวั่นไหว หรืออเวจิตจปสาทะเนี่ยสำคัญนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ศรัทธาแบบเอ่องมงาย แต่มันเป็นความมั่นใจที่เกิดจากความเข้าใจ แล้วก็เห็นผลด้วยตัวเอง อย่างความเลื่อมใสในพระธรรม ที่คำสอนท่านบอกว่า เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นศรัทธาที่มาจากปัญญาไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆนะคะ แล้วส่วนของศีลในข้อ สี่ นี่มีความพิเศษยังไงคะ ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับข้อแรกที่เราคุยกันไป
ใช่ครับ เชื่อมกันเลย ศีลในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ข้อห้ามธรรมดา แต่เป็นศีลในระดับที่บริสุทธิ์จริงๆ
อือฮึ
ในพระพุทธวจนะนี้บรรยายไว้งดงามมากนะครับว่าเป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทย เป็นที่สรรเสริญของผู้รู้ แล้วก็ที่สำคัญคือ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ สังเกตคำนี้นะครับ มันชี้ว่าความบริสุทธิ์ทางศีลนี่แหละ ที่ทำให้จิตใจสงบ ละเอียด แล้วก็พร้อมที่จะตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น คือมันเกื้อหนุนกันนะครับ
โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยค่ะ ทั้งความประพฤติที่ดี ความศรัทธาที่มั่นคง แล้วก็มาถึงคุณสมบัติที่ สาม อันนี้ดิฉันว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ คือการเห็นแจ้งอริยญาณธรรมด้วยปัญญา คำว่าอริยญาณธรรมนี่คืออะไรคะอาจารย์
ครับ อริยญายธรรมในบริบทนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้ไปที่ความเข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่งในหลักปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจสมุปบาท
ครับ หรือกฎแห่งเหตุปัจจัย ถ้าพูดง่ายๆก็คือ การเห็นด้วยปัญญาว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะ แต่มันเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆ เป็นเหตุเป็นผลกัน
ค่ะ
เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี โดยเฉพาะการเห็นว่าความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
อ๋อ เหมือนเห็นที่มาที่ไปของมัน คล้ายๆการเห็นโดมิโนล้มต่อๆกันไปแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คล้ายๆอย่างนั้นเลย คือเห็นชัดเลยว่า เพราะมีอวิชชา คือความไม่รู้จริง เป็นปัจจัย จึงมีสังขารคือความคิดปรุงแต่งอะไรต่างๆ
อือฮึ
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงต้นตอของความทุกข์ทั้งมวลเลยครับ เช่น ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆ นานา
ค่ะ
และที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ คือเห็นทางดับด้วย
เห็นทางดับ
ครับ เห็นว่าเพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับไล่ไปจนความทุกข์ทั้งมวลจึงดับสิ้นไป อันนี้ไม่ใช่แค่คิดตามได้นะครับ แต่เป็นการแทงตลอดด้วยดีด้วยปัญญา
อืม
เป็นความเข้าใจที่เปลี่ยนมุมมองต่อโลกและความทุกข์ไปเลยจริง ๆ ครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นการค้นพบครั้งใหญ่มากๆเลยนะคะ พอเข้าใจกลไกนี้แล้วเหมือนเราเจอสวิตช์ปิดความทุกข์ได้เลยนะคะ แล้วทีนี้พอใครก็ตามมีคุณสมบัติครบทั้ง สาม อย่างนี้แล้ว คือภัยเวรห้าอย่างสงบระงับไปแล้ว มีองค์สี่ครบแล้ว แล้วก็เห็นแจ้งอริยญาณธรรมแล้วผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรคะ
ผลลัพธ์นี่น่าทึ่งมากครับ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ อริยสาวกผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนแบบนี้ สามารถพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้เลย
พยากรณ์ตนเองได้เลย
ครับว่าเป็นโสดาบันแล้ว หมายความว่ายังไงยังไงก็ไม่ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ลำบากอีกต่อไป นรกเปรตเดรัจฉาน
ค่ะ
คือปิดประตูสู่ความตกต่ำได้เลย เป็นผู้ที่แน่นอนว่าจะไม่เสื่อมถอยจากเส้นทางนี้แล้ว แล้วก็จะตรัสรู้ในที่สุดอย่างแน่นอน
โห
ถือเป็นหลักประกันทางจิตใจที่มั่นคงมากๆเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนมี จี พี เอส ยืนยันตำแหน่งบนเส้นทางธรรมให้เราเลยนะคะ สรุปแล้วคำสอนเหล่านี้ก็ให้กรอบที่ชัดเจนมากๆในการวัดผลการปฏิบัติของเราเองได้เลย
ใช่ครับผม คุณสมบัติทั้ง สาม อย่างนี้ คือศีลหรือการสงบภัยเวรศรัทธาหรือความเลื่อมใสในองค์สี่แล้วก็ปัญญาคือการเห็นแจ้งเหตุปัจจัยเนี่ย
ค่ะ
มันทำงานส่งเสริมกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะครับ
อืม
คำสอนก็ชี้ว่าเราทุกคนสามารถเริ่มฝึกฝนได้นะครับ ลองพิจารณาดูเล่นๆก็ได้ครับว่า แค่เราลองตั้งใจรักษาศีลข้อใดข้อหนึ่งให้ดีขึ้น หรือลองหัดสังเกตความเป็นเหตุเป็นผลของเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราดู
ค่ะ
สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงประสบการณ์ภายในของเรา จากความวุ่นวาย ความทุกข์ ไปสู่ความเข้าใจและความสงบที่มากขึ้นได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นแง่คิดที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ
ครับ
จริงๆ แล้วพระโสดาบันคือใครกันแน่ และต้องรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องอะไรบ้าง
หลักๆก็คือความเข้าใจในเรื่องเอ่อปัญจุปาทานขันธ์นะครับ หรือไอ้กลุ่มก้อนรูปธรรมนามธรรมที่ใจเราชอบไปยึดไว้นี่แหละ
ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คืออินทรีย์หกหรือว่าประตูรับรู้ทั้ง หก ของเรานี่เองครับ
การจะเป็นพระโสดาบันได้เนี่ยเอ่อมันคงไม่ใช่เรื่องความเชื่อศรัทธาหรือว่าทำบุญเยอะๆเท่านั้นใช่ไหมคะ น่าจะเป็นเรื่องของปัญญา การรู้ความจริงบางอย่างมากกว่า
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนมาก คือตามพระพุทธวจนะเนี่ย พระโสดาบันก็คืออริยสาวกขั้นแรกเลย ท่านจะได้คุณสมบัติพิเศษมาสองอย่างนะครับ หนึ่งคือเรียกว่ามีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา และ สอง คือเที่ยงแท้ต่อพระนิพพานครับ เหมือนมีตั๋วการันตีเลยว่ายังไงยังไงก็ถึงพระนิพพานแน่นอน อาจจะช้าเร็วต่างกันไปแต่ถึงแน่ๆครับ
อะไรคือความรู้หรือปัญญาที่ทำให้ได้คุณสมบัติแบบนี้มาคะ ที่บอกว่าต้องเข้าใจปัญจุปาทานขันธ์เนี่ยเอ่อมันคืออะไรแล้วต้องเข้าใจมันยังไงบ้างคะ
ครับ ปัญจุปาทานขันธ์ถ้าพูดง่ายๆก็คือขันธ์ห้าที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ รูป เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ แต่คำสำคัญคืออุปาทานที่ต่อท้ายมา
อุปาทาน
ครับ มันคือตัวที่บ่งบอกว่าใจเราเนี่ยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าพวกนี้ พระโสดาบันก็คือท่านที่มารู้จักขันธ์ห้าที่ถูกใจเรายึดไว้เนี่ยแหละครับ รู้แบบทะลุปรุโปร่งเลยตามความเป็นจริง ซึ่งต้องรู้ใน ห้า มุมมองหรือ ห้า ประเด็น หนึ่ง คือรู้เหตุเกิดของมันหรือสมุทัยว่ามันมาจากไหนเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
สอง รู้ความดับไปหรือนิโรธ คือเห็นว่ามันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนแปลง มันตั้งอยู่ตลอดไปไม่ได้
ค่ะ
สาม. รู้รสอร่อยของมันหรืออาสาทะ คือรู้ว่ามันให้ความสุข ให้ความเพลิดเพลิน หรือมีข้อดีตรงไหน
เอ๊ะ ตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ รู้รสอร่อยด้วยเหรอคะ ปกติเรามักจะได้ยินว่าให้เห็นแต่โทษไม่ใช่เหรอคะทำไมการรู้รสอร่อยหรือข้อดีความสุขที่ได้จากมันถึงสำคัญด้วยล่ะคะ
โอ้คำถามดีมากเลยครับ ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเราเห็นแต่โทษอย่างเดียวเลย แต่เราไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเราถึงยังติดใจทำไมเราถึงยังชอบมันอยู่ คือไม่เข้าใจรสอร่อยของมันเนี่ย การจะปล่อยวางจริง ๆ มันทำได้ยาก
อ๋อ
มันเหมือนคนอยากเลิกบุหรี่ รู้ว่าอันตราย แต่ถ้าไม่เข้าใจว่าความสุขเล็ก ๆ ที่ได้จากนิโคตินมันทำงานยังไง ก็เลิกยากจริง ๆ ครับ การรู้ทั้งสองด้านตามจริงเนี่ยแหละครับ ทั้งคุณทั้งโทษเนี่ย มันคือปัญญาที่สมบูรณ์ที่ทำให้เห็นภาพรวม ไม่เอียงไปข้างเดียว ถึงจะคลายความยึดติดได้จริง ๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ คือต้องเห็นทั้งสองด้านจริง
ครับ แล้วก็ข้อ สี่ คือรู้โทษของมัน หรืออาทีนวะ อันนี้ก็คือเห็นปัญหาทุกภัยอันตรายที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลัง ความสุขความเพลินนั้น
ๆ ค่ะ
และสุดท้ายข้อ ห้า คือรู้ทางออกหรือนิสรณะ คือรู้วิธีที่จะสลัดความยึดมั่นในขันธ์ห้านั้นๆ ออกไปได้
ครบเลยนะคะ ทั้งเหตุเกิด ความดับ ข้อดีข้อเสีย แล้วก็ทางออก
ใช่ครับ รู้ครบทั้ง ห้า ด้านนี้ของขันธ์ห้าที่มีอุปาทาน
แล้วนอกจากขันธ์ห้าที่เป็นเหมือนโลกภายในตัวเราแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องอินทรีย์หกอีกใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ
ใช่ครับ อินทรีย์หกอันนี้ก็คือประตูเชื่อมต่อระหว่างเรากับโลกภายนอก มี หก ทางก็คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ ซึ่งรับรู้ความคิดอารมณ์ต่างๆ นะครับ
ค่ะ
คำว่าอินทรีย์เนี่ยแปลว่าความเป็นใหญ่ในหน้าที่นั้นๆ ตาก็เป็นใหญ่ในการเห็น หูก็เป็นใหญ่ในการได้ยิน อะไรแบบนี้ครับ พระโสดาบันท่านก็ต้องรู้จักอินทรีย์ทั้ง
อืม
หก นี้ ใน ห้า มุมมองแบบเดียวกับขันธ์ห้าเป๊ะเลยครับ
เหมือนกันเลยเหรอคะ
เหมือนกันเป๊ะครับ คือรู้เหตุเกิด ความดับ รสอร่อย โทษ แล้วก็ทางออกจากอินทรีย์ทั้ง หก นี้ตามความเป็นจริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่เข้าใจส่วนประกอบภายในหรือขันธ์ห้า แต่ต้องเข้าใจตัวประตูรับรู้หรืออินทรีย์หกด้วยหลักการเดียวกันเลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะปัญญามันรู้แจ้งเห็นจริงในสองเรื่องหลักนี้ คือปัญจุปาทานขันธ์กับอินทรีย์หกครบถ้วนทั้ง ห้า ด้านตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ใจมันจะค่อยๆคคลายความยึดมั่นถือมั่นไปเองโดยธรรมชาติเลยครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านี่แหละคือคุณสมบัติที่แท้จริงของพระอริยสาวก ที่เรียกว่าโสดาบัน ผู้ที่ได้ชื่อว่าหยั่งลงสู่กระแสพระนิพพานแล้วนั่นเองครับ
หัวใจหลักคือการมีปัญญารู้แจ้งความจริงของชีวิตและโลก ผ่านสองกลไกสำคัญ คือขันธ์ห้าที่ประกอบเป็นตัวเรา ซึ่งถูกยึดมั่นไว้น่ะนะคะ กับอินทรีย์หกที่เป็นช่องทางรับรู้สิ่งต่างๆ โดยต้องรู้ให้ครบทั้ง ห้า มิติเลย คือรู้ที่มาที่ไป เกิดดับ รู้ข้อดีรสอร่อย รู้ข้อเสีย โทษ และรู้วิธีที่จะไม่ยึดติดทางออก
ใช่เลยครับ และผลของการรู้แจ้งแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ความเข้าใจในหัวนะครับ แต่มันเปลี่ยนสถานะของผู้รู้ไปเลยจริง ๆ คือได้คุณสมบัติไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา แล้วก็เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน มาเป็นเหมือนหลักประกันที่มั่นคงที่สุดเลยครับ ในการเดินทางออกจากความทุกข์ทั้งปวง
น่าทึ่งมากๆค่ะ ฟังแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องของการใช้ปัญญาทำความเข้าใจจริง ๆ นะคะ ในเมื่อพระโสดาบันท่านรู้จักโลกอย่างรอบด้านเลย รู้ทั้งรสอร่อยที่มันน่าหลงใหลดึงดูดใจเราเนี่ย แล้วก็รู้ทั้งโทษที่มันน่ากลัวด้วยของสิ่งต่างๆ ผ่านขันธ์ห้าและอินทรีย์หกเนี่ย การมีมุมมองที่มันสมดุลแบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่คนคนหนึ่งมองโลก หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ไปได้ยังไงบ้างคะ ถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ยังไม่ถึงนิพพานเต็มร้อยก็ตาม
รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเหมือนจะมีทางให้เลือกเดินอยู่สองทางหลักๆ เลยสำหรับคนที่กำลังก้าวไปสู่จุดนี้
อ่าน่าทึ่งมากนะคะ เพราะว่าเปิดโอกาสให้คนที่มีพื้นฐานหรือจริตต่างกันเนี่ยสามารถเข้าถึงได้เหมือนกัน ซึ่งสองทางที่ว่าเนี่ยในพระพุทธวจนะ ท่านเรียกว่าศรัทธานุสารี กับธรรมานุสารีค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนเลยไหมครับศรัทธานุสารีนี้เป็นยังไงครับ
จุดเด่นหรือว่าเครื่องมือหลักของท่านกลุ่มนี้ก็คือศรัทธาค่ะ เป็นผู้ที่เอ่อดำเนินไปโดยอาศัยความเชื่อ ความน้อมใจไปในคำสอนเป็นกำลังสำคัญเลยค่ะ จะเน้นไปที่ธรรมะสำคัญ หก อย่างค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับอายตนะหรือว่าช่องทางการรับรู้ของเรานี่เอง ก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่เที่ยงนะ มันแปรปรวนไปเป็นธรรมดา มันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่เป็นศรัทธานุสารีเนี่ยจะน้อมใจเชื่อมั่นในความจริงข้อนี้ตามที่พระองค์สอนเลยค่ะ
คือใช้ความเชื่อมั่นในพระพุทธวจนะเนี่ยเป็นตัวนำให้ยอมรับว่าทุกอย่างที่เราสัมผัสรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วอีกกลุ่มล่ะครับธรรมานุสารี อันนี้ต่างกันยังไง
ส่วนธรรมานุสารีนะคะ กลุ่มนี้จะใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือหลักค่ะ ในคำสอนก็จะอธิบายไว้ว่าธรรมหกอย่างเดิมนั่นแหละค่ะ คือความไม่เที่ยงของตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ปัญญาของคนกลุ่มนี้จะสามารถเข้าไปเอ่อเพ่งพิจารณาจนเห็นความจริงข้อนี้ได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ คือธรรมเหล่านั้นมันทนต่อการเพ่งด้วยปัญญาของท่านได้ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ หมายความว่าแทนที่จะเริ่มจากโอเคเชื่อตามที่สอน กลุ่มนี้คือใช้ปัญญาของตัวเองนี่แหละ ลงไปดูลงไปพิจารณาใคร่ครวญจนแบบ อ๋อ เห็นเองเลยว่ามันไม่เที่ยงจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
เหมือนคนหนึงดูแผนที่แล้วเชื่อตามอีกคนนึงเอ่อลงไปเดินสำรวจพื้นที่เองเลยในตอนแรก
สัทธานุสารีใช้ศรัทธานำธรรมานุสารีใช้ปัญญาเข้าไปดูธรรมะเดียวกัน
ครับพอเห็นความต่างแล้ว แต่ประเด็นที่ผมว่ามันว้าวมากเลยคือ ถึงจะเริ่มต่างกันแบบนี้ใช้ศรัทธาหรือใช้ปัญญาเนี่ย แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่า ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลย
คือหัวใจสำคัญเลย พระพุทธองค์ท่านยืนยันไว้ชัดเจนมากค่ะว่า ไม่ว่าจะเป็นสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารี พอเดินมาถูกทางแล้วเนี่ย ทั้งสองประเภทนี้จะได้รับผลเหมือนกันคือ หนึ่ง อย่างลงสู่สัมมตานิยาม พูดง่ายๆก็คือ เข้าระบบแห่งความถูกต้องแน่นอนแล้ว เหมือนกับว่าก้าวเข้าสู่กระแสที่จะพาไปสู่พระนิพพานแน่นอน ไม่หลุดแล้วค่ะ
อือหือ เข้ากระแสแล้ว
ค่ะสองคืออย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ก็คือเข้าสู่ภูมิของสัตบุรุษ ภูมิของผู้ประเสริฐแล้ว และสามล่วงพ้นปุถุชนภูมิ อันนี้ก็ชัดเจน คือก้าวข้ามความเป็นคนธรรมดาธรรมดาไปได้แล้วค่ะ
โห แค่ สาม ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วนะครับ ชีวิตเปลี่ยนเลย
ยังมีค่ะ มีหลักประกันที่แบบว่าสุดยอดมากๆอีกสองข้อ
ครับ
ข้อสี่คือบุคคลเหล่านี้ไม่อาจที่จะกระทำกรรม ที่จะทำให้ต้องไปเกิดในอบายภูมิได้อีกต่อไป
อบายภูมิ หมายถึงนรกเปรตเดรัจฉาน
ใช่ค่ะ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พวกนี้คือปิดประตูไปเลย ไม่ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ลำบากแบบนั้นอีกแล้วแน่นอน
โอ้โห นี่คือหลักประกันความปลอดภัยเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เด็ดขาดเลย แล้วข้อสุดท้ายข้อห้าอันนี้ก็สำคัญมากๆ คือท่านบอกว่าไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล
ทำกาละคือตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือตายหมายความว่าบุคคลที่เข้าสู่กระแสนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัทธานุสารีหรือธรรมานุสารี จะไม่ตายก่อนที่จะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในชาตินั้นๆ
โอ้โห สุดยอด นี่มันเหมือนกับการันตีเลยนี่ครับ ไม่ว่าคุณจะมาสายศรัทธาหรือสายปัญญา ถ้าเข้าถูกทางแล้ว ชาตินี้คุณได้เป็นพระโสดาบันแน่ ๆ ไม่ตายก่อนแน่นอน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการรับรองผลที่มั่นคงมากๆ เป็นหลักประกันที่เอ่อน่าทึ่งจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะมาแนวไหน พอเข้าสู่กระแสธรรมตรงนี้แล้ว ปลายทางและหลักประกันที่ได้เหมือนกันหมดเลย
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แสดงว่าแก่นแท้ของคำสอนเนี่ย ให้ผลลัพธ์ที่แน่นอนจริง ๆ ไม่ว่าพื้นฐานเดิมของผู้ปฏิบัติจะเป็นยังไง ขอแค่เดินให้ถูกทางเท่านั้นเอง แสดงว่าการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในสิ่งที่เราสัมผัสรับรู้อยู่ตลอดเวลา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เอง ที่เป็นแก่นกลาง ไม่ว่าจะใช้ศรัทธาน้อมใจเชื่อตาม หรือใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาจนเห็นเอง การเข้าใจจุดร่วมตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราลองกลับมามองตัวเองดูว่า จริง ๆ แล้วแนวทางไหนที่อาจจะเหมาะกับจริต หรือพื้นฐานของเราในการเริ่มต้น แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติเพื่อให้ได้เข้าสู่กระแส และได้รับหลักประกันอันน่าทึ่งนั้นเหมือนกันนะครับ
คำว่าโสดาบันหรือพูดถึงกระแสเนี่ยอืมความหมายมันลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่แค่บรรลุธรรมขั้นหนึ่ง แต่เป็นสภาวะที่แบบไม่มีการตกต่ำอีกแล้ว แล้วก็รับประกันเลยว่าจะตรัสรู้ในที่สุด อันนี้น่าทึ่งมากค่ะว่ากลไกมันคืออะไร
ใช่ครับ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงกลไกนี่แหละครับ คือถ้าจะเข้าใจภาวะโสดาบันเนี่ย ต้องเข้าใจสองเรื่องหลักๆ ตามพระพุทธวจนะเลย หนึ่งคือคำว่ากระแสเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ สองก็คือการต้องรู้และเห็นธรรมหกอย่างด้วยปัญญา
งั้นเราเริ่มที่กระแสก่อนเลยค่ะ ฟังดูเผินๆเหมือนเป็นแม่น้ำหรือเปล่าคะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะไม่ใช่กระแสน้ำแบบนั้นจริงๆเอ่อตามที่พระสารีบุตรท่านขยายความไว้นะครับ กระแสในที่นี้คืออริยะอทังคิกมรรค
อ๋อมรรคมีองค์แปด
ใช่ครับ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องไปจนครบ แปด องค์ ถึงสัมมาสมาธิ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ถึงกระแส ก็คือคนคนนั้นเด็กก้าวเข้าสู่เส้นทางปฏิบัติอันประเสริฐ แปด อย่างนี้แล้ว อย่างมั่นคง ไม่หันหลังกลับแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเข้าสู่ทางเอกสู่ความดับทุกข์นี่เอง ทีนี้ประเด็นสำคัญที่ว่าต้องรู้และเห็นธรรมหกอย่าง ถึงจะเป็นโสดาบันธรรมหกอย่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะทำไมต้องหกอย่างนี้ดูเจาะจงจังเลยค่ะ
ครับ ที่เจาะจงแบบนี้ เพราะมันชี้ไปที่รากฐานของประสบการณ์ทั้งหมดของเราเลยครับธรรมหกอย่างนี้ในพระพุทธวจนะมีกล่าวไว้หลายหมวดหมู่นะครับ แต่ว่าหัวใจหลักเลย คือการเข้าใจประสบการณ์ผ่านช่องทางการรับรู้ของเรา
ช่องทางการรับรู้
ครับ ก็คืออายตนะภายในหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย และก็ใจ และสิ่งที่มันรับรู้คืออายตนะภายนอกหก รูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่กายสัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์ หรืออารมณ์ทางใจ พูดง่ายๆก็คือ ทุกอย่างที่เราเจอผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจของเรานี่แหละครับ แค่การรู้ว่ามีสิ่งเหล่านี้ คือต้องเห็นมัน เห็นด้วยอาการที่ถูกต้องตามที่พระพุทธวจนะบอกไว้ ซึ่งก็คือ การเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจัง
อนิจจัง
ใช่ครับ เห็นความไม่เที่ยงของมันอย่างชัดเจน ด้วยปัญญา เห็นว่าตาหรือรูปที่เห็นเนี่ย เออ การได้ยินเสียงที่ได้ยิน ทุกอย่างเลย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ ประเดียวเดียว แล้วก็ดับไป มันไม่มีอะไรคงทนถาวรเลยสักอย่าง
โหแค่เห็นว่าตาหูจมูก หรือรูป เสียง กลิ่น มันไม่เที่ยงเนี่ยนะคะ มันจะเปลี่ยนอะไรได้มากมายขนาดนั้นเลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย
ครับ ธรรมดาแต่ว่าทรงพลังอย่างที่สุดเลยครับ เพราะว่าความเชื่อผิดๆที่ฝังลึกในใจเรา คือการยึดว่ามันมีตัวตนที่เที่ยงแท้ มีเราที่เป็นเจ้าของตาหูจมูก หรือความคิดอารมณ์พวกนี้ แต่พอปัญญาเข้าไปเห็นชัดๆว่า เฮ้ย แม้แต่เครื่องมือรับรู้คือตาหู แล้วก็สิ่งที่ถูกรู้คือรูปเสียง มันยังไม่เที่ยงเลย เปลี่ยนตลอด แล้วตัวตนเที่ยงๆที่เราคิดว่ามีเนี่ย มันจะไปเกาะอยู่ตรงไหนได้ล่ะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
การเห็นความไม่เที่ยงนี่แหละ มันเลยเข้าไปทำลายความเห็นผิดเรื่องตัวตนที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิโดยตรงเลย ซึ่งไอ้เจ้าสักกายทิฏฐิเนี่ยคือสังโยชน์คือเครื่องผูกมัดตัวแรกสุด ที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิด
อ๋อ ตัวนี้นี่เอง
ใช่ครับ พอความเห็นผิดเรื่องตัวตนมันคลายลง ไอ้ความลังเลสงสัยในคำสอน หรือวิจิกิจฉา กับความยึดมั่นในศีลหรือข้อปฏิบัติแบบงมงายที่เรียกว่าศีลพัตตปรามาสนะครับ มันก็จะหมดไปด้วย เพราะมันเกิดความมั่นใจจากปัญญาที่เห็นความจริงด้วยตัวเองแล้วไงครับ นี่คือผลโดยตรงเลยของการเห็นธัมโมอย่างตามจริง
โอ้โห เชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เองนะคะ คือการเห็นความไม่เที่ยงในสิ่งพื้นฐานสุดๆ ที่เราเจอเนี่ยแหละ มันไปกระทบความยึดมั่นในตัวเราโดยตรงเลย พอมองเห็นภาพแล้วค่ะ แล้วทีนี้ผลลัพธ์หรือหลักประกันที่ชัดเจนของการเป็นโสดาบันล่ะคะ ที่บอกว่าไม่ตกต่ำถึงนิพพานแน่นอนมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ หลักประกันที่ชัดเจนมากในคำสอนครับหนึ่งเลยคือท่านจะเป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา
ไม่ตก
หมายความว่าปิดประตูไปสู่อบายภูมิเลย จะไม่ไปเกิดในนรก เปรต อสุรกาย หรือเดรัจฉานอีกต่อไปแน่นอนสองคือเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน อันนี้สำคัญมากครับ คือรับประกันเลยว่าท่านผู้นั้นต้องบรรลุนิพพานแน่นอนในอนาคต อาจจะในชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป แต่ยังไงก็ไม่เกินเจ็ดชาติอย่างช้าที่สุด
ไม่เกินเจ็ดชาติ
ครับ และสามคือมีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ก็คือมีหนทางสู่การบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปรออยู่แล้ว ทั้งสกทาคามี อนาคามี จนถึงอรหันต์เปิดรออยู่ข้างหน้าแน่นอนครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนกับว่าพอเราเห็นความจริงข้อแรกคือความไม่เที่ยงของประสบการณ์ ผ่านอายตนะทั้ง หก เนี่ย มันก็เหมือนไปปลดล็อกประตูแรกคือละสังโยชน์สามอย่าง แล้วก็การันตีเลยว่าการเดินทางบนอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยจะไปถึงนิพพานแน่ ๆ สรุปง่าย ๆ ก็คือก้าวแรกนี่สำคัญสุด ๆ จริง ๆ เพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีวันถอยหลังกลับแล้ว การที่เรามาคุยเจาะลึกคำสอนของพระพุทธเจ้ากันวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ว่าโสดาปัตติผลนี่ไม่ใช่แค่สภาวะจิตเฉยๆ แต่มันเหมือนเป็นการพลิกมุมมองต่อความจริงทั้งหมดเลย เป็นหลักประกันแรกที่มั่นคงมากๆว่าเราได้เข้าสู่กระแสธารแห่งอริยมรรคแล้วจริง ๆ ด้วยการใช้ปัญญาเห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่งที่เราเจอที่เรารับรู้เนี่ย แล้วก็ตั้งมั่นอยู่บนทางปฏิบัติที่ถูกต้อง
ถูกต้องเลยครับ